อ้าว มื้อนี้เสนอเมนูหมกปลาใส่ไข่ปลานะครับ ที่เหลือจากเมื่อวาน อ้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้สิหมกปลาครับผม หมกปลา เป็นปลาค้าวครับผม กับไข่ปลาที่ลาบมื้อวานเนี่ยครับ มื้อวานบ่ได้ลาบ บ่ได้เอาใส่น้ำต้มเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดหมกปลาครับ หมกใหญ่ๆ แซ่บๆ อีสานอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับ ใส่ตะไคร้หอม ขาดบ่ได้ก็ใบแมงลักนี่แหละครับผม ห่อหมกใหญ่ๆ ห่อบ่ทันได้งามดอกครับ แต่ว่าเฮ็ดกินเองก็รสชาติก็ตามที่พี่น้องมักเลยนะครับผม หมกนี่เฮ็ดขาดบ่ได้นี่ก็สิปลาร้าเนาะครับเนาะ เป็นตัวนำเนาะ แล้วก็ใบแมงลักครับ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกโดดนะครับผม ลูกโดด ห่อไปนี่พี่น้องว่าสิได้จักหมกเนี่ย เอา เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ปลาตอนใหญ่ๆ เบิ่งไข่ปลาครับพุ้นนะ โอ้ เป็นตากินเนาะล่ะ ขนาดบ่ทันได้สุกเด้นี่ คันลางคนเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดหม่ำเนาะ ใบแมงลักนะครับ ลูกโดดใส่เข้าไป ใส่หัวหอมใส่หยังไปนำ ของแซ่บก็อยู่กับผู้มักล่ะครับ มักไผมักมันเนาะ โอ้ย อันนี้น้ำก็ชอกนิดนึงเนาะ ใส่เข้าไป ห่อไป ตองก็ตองอยู่กรุงเทพฯครับ ตองห่อมันใบบ่ใหญ่เนาะ ใบน้อยๆ อ้าว ได้จักหมกแล้วพี่น้องว่า อ้าว นี่ ตักใส่เทิงปลาเทิงไข่ใส่ไป ลูกโดดขาดบ่ได้ ปลาซื้อมาแต่ตลาดครับ อันนี้ปลาบ่ได้หาเนาะ ใส่ใบแมงลักหลายๆ หอมๆ อ้าว พี่น้องนับ ถ้านับเบิ่งเด้อ มันสิได้จักหมก ปลาค้าวใส่เทิงไข่ปลายี่สกครับ เทิงไข่ไก่ก็มี ใส่ไข่ไก่เข้าไปนำ จักหมกแล้วพี่น้องว่า สองแล้ว โอ้ย สองแล้ว เอา เบิ่ง ได้จักหมก อ้าว อยู่นี่เท่าใด สี่ ห้าหมกพี่น้อง มาบัดนี้มา ได้แล้วปุ๊บก็เอาไปนึ่งครับ ใส่ซึ้งไป นึ่งไปจัก 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะครับ เฮาก็มาเช็คเบิ่งเนาะ มันสุกแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ไปนึ่งข้าวเหนียวถ่าครับ นึ่งข้าวเหนียวถ่ากินฮ้อนๆ เนาะ ปิดฝาไว้ เอาครับ ครบ 20 นาทีแล้ว เอามาเปิดเบิ่ง โอ้โห แต่เบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นตากินปานใด เอา มาเบิ่งลุ้นไปนำกันครับ สุกหรือบ่สุก อ้าว ได้ 20 นาทีเปิด โอ้ย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ดิบเพิ่นก็กินดอกเนาะ เพิ่นเฮ็ดส้มเนาะ เฮ็ดหม่ำเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ เป็นตากิน อ้าว พอดีกับข้าวเหนียวสิสุกพอดีแหละเฮา ไป บัดนี้ก็ไปกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวกินกับ ข้าวเหนียวก็นึ่งเองนะครับ กลับบ้านปุ๊บนี่ ข้าวก็มาแต่บ้าน มา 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 พี่น้องแซ่บๆ นำกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ